ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็รอที่จะเช็คอิน เดี๋ยวให้ดูว่าคนที่รอเช็คอินนี้มีเยอะแค่ไหน และนี่คือคนที่ต่อคิวเช็คอินค่ะ เยอะมากแม่
ใช้เวลารอในการเช็คอินนะคะ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เช็คอินเสร็จแล้ว แล้วก็ผ่าน immigration เรียบร้อยนะคะกำลังเดินเข้าไปที่ gate เอฟ หก กันนะคะ ตอนนี้ร้านค้าต่างๆในสนามบินก็เหมือนจะเริ่มกลับมาเปิดแล้วปะอีกห้านาทีเขาจะเรียกขึ้นเครื่องแล้วต้องรีบหน่อย
อ่า อันนี้ก็คือรีบสุดของเราแล้วนะคะ คืออยากไปเดินดูช็อปต่างๆมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเยอะแบบอลังการมากนะคะ แต่ว่าเวลาไม่พอก็ทำได้แค่เดินดูแค่นี้แล้วกันเนาะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ gate แล้วนะคะ gate เอฟ หก เวลาเรียกขึ้นเครื่อง เจ็ดโมงสี่สิบห้า แต่ว่าตอนนี้ แปดโมงห้านาทีแล้วนะคะ ก็ยังไม่เรียกขึ้นเครื่องเลย ก็โอเค ยังทันยังได้นั่งพักอยู่ไม่ต้องรีบขึ้นเครื่องตอนนี้นะคะ
ตอนนี้เราก็เดินเข้าไปที่เครื่องกันนะคะ เดินทางกับการบินไทยค่ะ จะใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมงสี่สิบนาทีนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ
จริงๆก่อนหน้านี้ค่ะ ไม่เคยถูก cancel flight ไปนะคะ ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมถึง cancel เพราะว่าคนเดินทางน้อยมากเลยนะคะ คนหนึ่งก็จะดูหนัง คนหนึ่งก็จะนอน อาชีบอกปิดม่านลงให้หน่อยได้ไหม มันแสบตา โอเค ปิดก็ปิด ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ หลับไปหนึ่งกลุ่มมีของกินมาเสิร์ฟนะคะ ตื่นมาแล้วก็พบว่าหนังดูเรานะคะ เราไม่ได้ดูหนังเลย เปิดทิ้งไว้แล้วก็หลับปุ๋ยเลยค่ะ อีกอึดใจเดียวก็จะถึงสนามบินแล้วนะคะ ตอนนี้เครื่องบินลดระดับลงเพื่อที่จะ landing ค่ะ พอมาถึงสนามบินนะคะ เราก็จะต้องมาซื้อซิมการ์ดกันก่อนเลย เพื่อที่จะใช้ลงทะเบียนเกี่ยวกับการ quarantine ค่ะ เดินตาม step ไปเรื่อยๆนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงสนามบินเถาหยวนแล้วนะคะ ก็คือหลังจากที่ซื้อซิมการ์ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มารอตรวจ เอ ที เค ที่สนามบินค่ะ ที่นี่เขาตรวจให้เลย
ที่นี่เขาจะตรวจโควิดแบบน้ำลายนะคะ เขาจะมีกระปุกให้ แล้วก็เดินออกไปตรวจที่นอกอาคารนะคะ หลังจากที่ตรวจโควิดเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีแท็กซี่มารอรับไปส่งเราที่โรงแรมเพื่อที่จะกักตัวค่ะ การกักตัวก็จะเป็นแบบ สามบวกสี่ นะคะ ก็คือกักตัวที่โรงแรม สาม วันไม่สามารถออกไปไหนได้ แต่ว่า สี่ วันหลังสามารถออกไปได้ แต่ว่าต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมกักตัวแล้วนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมายมาอัปเดตให้ฟังในคลิปถัดไปนะคะ